สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rin Switzerland ก็มาอยู่ในสวนผักอีกแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกททุกท่านนะคะ มาอยู่ในสวนผักกับ ช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ ตอนนี้บ่ายสามกว่าค่ะ แดดแดดออกนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมแต่ว่า เอ่อมันก็อากาศหนาวๆอยู่ค่ะ เย็นๆ เพราะว่ามันมีลม แล้วก็อยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ อ่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างอากาศหนาวค่ะ แม่ลินก็ มาเก็บจะมาเก็บเอา ดอกฟันสิงโตอีกแล้วค่ะ วันก่อนเอาไปทำเอ่อน้ำเชื่อม วันนี้ก็จะมาเอาไปทำเอาไปอบแห้งไว้สำหรับ ชงเป็นน้ำชาอีกแล้วค่ะ เอาไปอบให้แห้งเนาะ เอาไว้ทำน้ำชาดื่มค่ะ ผักก็มีอยู่ในสวนนี่แหละนะคะ ไม่ต้องไปเก็บไกลหรอกผักธรรมชาติอยู่ กับในสวนนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น ฟันสิงโตหรือว่า เอ่อ ชีล้อมนะคะ เก็บอยู่ในนี้เลย แล้วกลางคืนเราก็ปิดประตู ไว้ไม่มีใครเข้ามา แน่นอนค่ะ <laughs> พื้นที่ส่วนบุคคลนะนะคะ แล้วก็คนที่นี่เนาะเขาจะไม่ ไม่เข้า พื้นที่ของคนอื่นก่อนได้รับอนุญาตค่ะ นี่ สวยงาม ตอนนี้มองไปทางไหนก็เป็นสีเหลืองไปหมดเลยค่ะ เต็มไปด้วยดอก ไอ้นี้ฟันสิงโตเนาะ ช่วงที่เขามีดอกนี้เราก็เก็บเอาไป อบไปทำน้ำชาดื่มค่ะ หรือจะดื่มเป็นน้ำชาแบบสดๆเลยก็ได้นะ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะคะ นี่ ยาเอ็นยืด สีเหลืองงามมากเลยเนาะ ทำ พวงมาลัยน่าจะสวยอยู่ ช่วงนี้ดอกตุมๆไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่ม บานกันเยอะ แล้ว ส่วนข้างๆบอกว่าเธอมาเก็บเอาที่สวนฉันด้วยนะ <laughs> ไม่เอาค่ะ สวนตัวเองนี่ก็เก็บไม่หมด นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ผึ้งน้อยก็ มาดูดน้ำน้ำหวานเนาะนี่ค่ะผึ้งน้อยนี่ นี่นี่นี่ นั่งละ วันนั้นที่มาเก็บไปมันยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่เนาะ แต่มารอบนี้บานเต็มเลย นะคะ ไม่ว่าประเทศไหนในช่วงนี้ ยา ดอกฟันสิงโตเหลืองเต็มไปหมดเลย น้ำเชื่อมวันนั้นทำไป สองขวดค่ะ ได้สองขวดแล้วก็ อืมยังเหลือขวดว่างอยู่อีกสองขวดเดี๋ยวไม่แน่อาจจะทำน้ำเชื่อมด้วยค่ะ วันนี้ไงผึ้งน้อยกำลังกิน น้ำหวานอุ้ย โอ้ยนั่ง <laughs> ปวดขานะคะ อันนี้ก็เป็นผักติ้วนะคะนี่ ใครชอบกินเปรี้ยวๆเนาะไว้ต้ม ใส่ปลานะคะ ดอกอวบมากเลยนะยอดมันอวบมากเลย ต้มไก่ เอาไหม เอาเนาะ นี่ นี่ค่ะ เก็บเอาก่อนก่อนที่เขาจะแก่ก่อน แต่เขาเปรี้ยวมากเลยนะยอดนี้ค่ะ นี่ค่ะผักติ้ว ไม่รู้ใครพาเรียกหรอก เห็นเขาเรียกก็เรียกตาม จริงๆชื่อฝรั่งเขาไม่ใช่ <laughs> แบบนี้หรอก ผักติ้วมันต้องเป็นต้นสิเนาะอันนี้มันเป็นหญ้าไง แค่เห็นว่า มันเปรี้ยวๆหรือเปล่าก็เลยเรียกผักติ้วกัน เราก็เรียกตามเขาด้วย ทางนี้ด้วย อุ้ย เยอะมากเลยเนี่ย เราก็แย่งผึ้งนะคะ สีเหลืองมัน นึกถึงเก็บเห็ดมันปูเนาะ อุ้ย ตอนนี้ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็นี่นะคะได้ เต็มตะกร้าเลย ไม่เต็มเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าก็ โอเคค่ะพอประมาณนี้ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะ แดดยังจ้าอยู่ค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ ก็แม่ลินก็จะเข้าไป เอา ดอกนี้นะคะเข้าไปอบ ดอกฟันสิงโตนี่เข้าไปอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งค่ะแล้ว ฝากกดติดตาม ให้แม่ลินด้วยนะคะ <laughs> จะได้มียอดซับเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีจ้า